สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิม ผู้หนึ่งคือเต็มหน้ากล้องพื้อลือเท่านั้นเลยนะ มื้อนี้มานำกันทีมงาน ก้มหัวลงได้พี่ <laughs> จริงว่าเห็น <laughs> มื้อนี้มายามพ่อใหญ่ทองลี แม่ใหญ่สมร มื้อนี้หาเฮือนลาวซะก่อนพี่น้อง เฮือนลาวอยู่แก่ใดล่ะ นี่ ทางนี้ ทางนี้ บัดนี้ นี่ เลี้ยวเข้ามาซอยหน่อยๆ คุณสิริพาหมนเข้ามาครับพี่น้อง เอานี่คือหยัง คือศาลากลางบ้านติเฒ่า
มันสิเฮามาซอยนั่นก็บ่ให้มา
เนาะ
นี่เฮือนลาวก็ว่า
ซ้ายมือนี่บ่
แม่น ซ้ายมือ
รถคืออยู่ขวามือกันนะ
มันบ่มีหม่องจอดเด้
นี่รถพ่อใหญ่ทองลีพี่น้อง พ่อใหญ่ทองลี ศรีอุย
นี่ล่ะ
อยู่แก่ใดล่ะบัดทีนี้ แล้วอยู่แก่ใด ไปละ ถอยจักบาทหนึ่งซะก่อนครับ เห็นรถลาวแล้ว รถลาวแล้ว เห็นรถลาวแล้ว
อยู่เฮือนบ่ ลาวอยู่เฮือนแล้ว ลาวบ่ไปไสดอก ก็ว่าซั่น นี่
จึ๊ก นี่รถคู่ชีพคู่ใจแล้ว จอด
เอ้า
ปึ๊บ ไปลงไปถามมึงดูแม่ยายดู
ไปนั่งเอาฟิวลงไป ฟิวไป
ไป ทีมงานมาฮอดมาถึงแล้วครับพี่น้องครับ ลงรถจักบาทก่อน อย่าบอกว่าข่อยถอดเกิบขึ้นรถแล้วลืมเกิบมานำ <laughs> สวัสดีแม่ ใส่ละเจ้าของบ้านเพิ่น พ่อใหญ่ลี มีหยังเนี่ย ซุมนี่มีหยังเนี่ย
พ่อบักหอย ปานของเจ้าของ มาเบิ่งปานของเจ้าของเด้เดี๋ยวนี้
มาฮอดละงุ้มเลย
เจ้าของเฮือนจักไปไสบุ
เอาเลย
เอาบักหอยอยู่นี่
แล้วเฮาก็เอาเลยบัดนี้มาฮอด ว่าสิมางุ้มบักหอย
แต่ว่าเจ้าภาพบ่อยู่ เจ้าของเฮือนบ่อยู่แม่ เฮาก็ลักเอารถตัว
ไทเฮือนนี่ล่ะไปไสมิดมี หน่วยงามพี่น้อง
หอยทรายก็มี
เท่าข่อยถอด ข่อยขึ้นรถ ข่อยถอดเกิบขึ้นรถ
หอยทรายก็มี นี่เรา
แต่หน่วยใหญ่ๆ
กินแซ่บ ลักเอารถเฮาเอาถุงปุ๋ยตีใส่รถนี่
เทจวกลงเลยติ ไปบอกเจ้าของ
เอาแล้วเฮาก็เมียตัวเจ้าของบ่อยู่เนาะ
เพิ่นว่าอยากได้หยังเอาโลด เพิ่นว่า อยากได้หยังเอาโลด
ใส่ถุงปุ๋ยเฮาไปโลด
โอ้ เบิ่งหลังบ้านเพิ่น โทรหาอยู่เด้ บางหนึ่งอะ ว่าอยู่เฮือนอยู่เด้ล่ะว่า
ไปไสคือมิดคือมีแท้
คือแม่นได้ยินว่าไทแขกมาแล้วลอยหนีออกหลังบ้านเลย เป็นไก่ตีเพิ่นพี่น้อง
อันนี้
อยู่แก่ใดเหรอ ว่าสิมาเบิ่งอันสวนผักเพิ่นนำซะเด้พี่น้อง จักว่าเจ้าของเพิ่นไปไสบุ โอ้ นี่สวนผักเพิ่น อ้าว ไทแขกไปทางใดเนี่ย สวัสดีครับ
เจ้า ได้เฮียนไปไสเนี่ย
จักแล้ว
เอ้ย มาหาผู้ใดครับ
มาหาไผนั่น
เอาคือมีหมา
เจ้าของเฮียนเนาะยึดพื้นที่ได้เป็นที่เรียบ อันถามเจ้าบ้าน รถบ้านพ่อใหญ่ลีอยู่ไสครับนี่ มาหาพ่อใหญ่ลี
รถเราจอดอยู่
รถเราจอดอยู่พุ่น
เฮียนเราอยู่ไส
เฮียนเราอยู่ ยับไปอีก
รถคือจอดกับเฮียนไกลกัน
มันมีหม่องจอดเลยมาฝากเฮียนมันก็เอาไว้
หยุดพออยู่ในบ้านเพิ่นจอดหลายคันแล้วเพิ่นว่า
บ่มีหม่องจอดเลยมาจอดนี่
จอด
ไปไหนมาไหนเนี่ย
โอ้ย มายาม
มานี่ ขันอยากงมหอยมานี่
เห็นแล้ว ว่าสิลักเท
เห็นแล้ว
นั่นล่ะว่าสิเทใส่ถุงปุ๋ยน่ะ ปกไว้อยู่นั่นน่ะ
อันว่าหวัดขวดกัน
บ่
คือเจ้าของเขามาจองไว้แล้ว นี่โลละสอง อันนี้ 15 บาท
โอ้
เอาแล้ว นี่หมอเลยไปหามาเติม
ใครตัวว่าเทใส่ถุงปุ๋ยก่อนเจ้าของบ่อยู่
ไปหามาเติม
เจ้าของลงน้ำจักเทื่อบ่ล่ะ มีแต่ย้ายไป
ไปก็ลงสวนเนี่ย
โอ้ ผู้เฝ้าสวน
เฮ็ดสวนตัว
วันนี้ไปงมใส่บัดนี้
ที่ทั้งที่ทั้งนี่ทั้งวัดป่า
เจ้านี่จักสิฮู้จักหม่องไปงมแล้วบัดนี้
น้ำเลิกบ่บัดนี้
ขนาดบ่เพียงนี่ล่ะ
บ่หอยทราย
ก็งมได้นี่ล่ะ
มันเป็นหยัง มันเป็นซี่หลงติหรือเป็นซี่ใหญ่นี่
หม่องไปงมอยู่นี่ แต่ว่าซุมื้อเขาเจ้างมซี่ใหญ่นี่ล่ะ นี่ ซี่นี่ล่ะ อันนี้เราไปบอกให้เราฟังอยู่เมื่อเช้าว่าพี่น้องว่าสิมางมหอย โอ้ย ไปตัวข่อยแล้ว
สั่นแล้ว
บัดมาอีหลี
ว่าชวนมาคนมันเก็บเห็ดก็บ่มาจักเทื่อ
บ่มีเวลาได้
บ่มีเวลา
อยากมาจัง
บ่ได้ว่างมหอย
เดี๋ยวพอดีว่านั่นเอาแนวมาฝากพ่อใหญ่ลี เดี๋ยวไปเบิ่งในรถกัน
อยู่ไสล่ะ บ่แม่นตากลืมข้าวตากหนูเน่าล่ะสิ
นี่ดีเดี๋ยวหนูเนี่ยเอาไปแซ่บๆ เอาอันบักใหญ่ บักใหญ่ก็บักน้อยไปแล้ว
อันกำลังสิมา
เพิ่นนัดเที่ยง ตุข่อยว่าสิมางมหอยถ่าซั่นเด้นี่ พากันมาก่อนนี่ อันนั้นหมกหนูมีดี
เอาไป
เอาบักบกอยู่หั่นนี่มาให้เรานำ อีตาน่ะ ตาน่ะ นั่น หมกหนูมีดู
มึงนัวไว้ก่อนก็ได้ดอก เอาสิไป
เอา
เออ
มาบ่มา
ได้ยินข่าวว่าพ่อใหญ่ลีมักหนูแล้ว เรียกเอาหนูอ่อน เรียกเอาหนูแช่แข็งมาให้
บอกว่าฮักพ่อใหญ่ลี
พ่อใหญ่เราไปห่างหนูเล่น
พ่อใหญ่เราบ่ฟังครับ โอ้ย อย่าไปใกล้หมา เอาใกล้เด้อ ใกล้ย่าน ฮะ ฮะ หมกกันติเนี่ย
อันนี้หมกเรียบร้อยแล้ว
อาจารย์สมหวังติเนี่ย
แม่น จักหน่อย จักหน่อยเพิ่นจังสิมาสมทบ
ไม่หวังเด้นี่
ขอบคุณ ขอบคุณอาจารย์สมหวัง ลาวสิมาบ่นี่
มา
เจ้
มากินข้าวซื่อๆ ได้ เว้าอยู่ในซุมนี่บ่ได้ซีเรียสอีหยังนี่
หอยเด้ บ่ได้
แต่ซุมนี้สิมางุมหอยก่อนซะเด้นี่
ไว้มางุมหอยก่อน
แม่น ความหมายเลยนี่ ซุมนี้เลยออกมาก่อนซะเด้นี่ อุ้ย สวนอิหยังก็มักคาลี มันกินได้ฮอดเหง้า จะกินบ่ได้แต่ฮากซะนี่นะ ผักเพิ่นกำลังงาม เนี่ย ถ้าเป็นตาทันหน่วยละบาทบ่ยายลี
แล้วอันนั้นยิ้มหวานนั่น
อิหยังยิ้มหวาน
นั่น
โอ้ <laughs> เป็นตาได้ยิ้มบ่มื้อนี้ เป็นตาได้ยิ้มบ่
มันน้อยโพด
น้อยก็เอาโลด
น้อยโพด
พี่น้องมายามหลายเนาะ ให้ได้ยิ้มได้ไหมมื้อนี้เนาะ
นี่กะหล่ำดอก ขายแล้วก็ขาย ขายคู่มื้อเนี่ยยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงมาแล้วกลับมาแล้วก็มาเอาบักหอยแล้วก็มาหาเบิ่งใส่หัวได้ไง
ตัดออก
แล้วก็ตัดออกไปขายนำบ้าน มันก็ขายบ่คู่กันหมด
กำลังงามพี่น้อง กำลังงาม
ขายบ่คู่กันหมดนี่ล่ะ
เนี่ย แนวอ่อนพี่น้องกินดี
นี่จักหน่อยบักถั่วก็ออก
อันนี้น้ำซี
เนี่ยเมียบ้านเอาไปกินนำนั่นน่ะ เดี๋ยวเอาเลย
ขึ้นสาย
แล้วก็ปลาเนี่ยยังมียังตัดออก
ไป อุ้ย น้ำเพิ่นแหม เลิกปานใดแล้วเดี๋ยวนี้ น้ำนี่เลิกปานใดนี่
น้ำบ่เลิก ก็ลงไปวัดเบิ่งเบียงบ่เพียงนี่ล่ะ น้ำฟังน้ำหยัง งุมหอยไปนำนี่ล่ะ น้ำฟังน้ำหยัง
ไป ผู้อาสาสิมาหาบักหอยลงไป
นี่เป็นหาดมาเลยดอกมัน
เป็นน้ำ เออ ลงไปก็ปล่อยลงไปโลด
ลงไปโลด ว่าแต่อย่าพาลงไปเด้อ
ปกติสร้างผักเนี่ย สร้างผักเรือนเสียนี่
เออ
ผักเรือนเสีย เออ ให้มันเล่นน้ำโลด มาสิเฮ็ดแพไว้จักอันหนึ่งแหม
แพริมน้ำ
เฮ็ดแพแล้วก็มุงเป็นเถียงนาใหญ่ๆ ไว้จักหลัง คือเขาเจ้าอยู่ พี่น้องมา มากินข้าวพี้ บ่ให้กินเฮือน
เออ สำบายพี้ว่าติ
ไปได้นี่ เออ เจ้ามามื้อเดียวสิไปกินข้าวเฮือน ไฟก็มีเด้นี่ ไฟฟ้าเด้นี่ ลงไปนี่
โอ้ ต่อมาเรียบร้อยแล้ว
ก็เสียบไดนั่นเด้
เดี๋ยวจังสิถ่ามาลองแพนำพ่อใหญ่ลีเฮา
สิเฮ็ดแพไว้นี่อันหนึ่ง ใหญ่เติบพุ่นละ
มันก็บ่ได้ลงทุนหลายเด้ล่ะแพ ถังแดงจัก ถังแดงจักหกหรือแปดหน่วยนี่
แปดหน่วย แล้วก็ซื้อ สิไปซื้ออันนั้นไปเบิ่งแล้ว ซื้อคานไอ้กระสังปลาเก่าเขาเจ้าอะ คานเหล็กอะ
เออ เออ สำเร็จแล้วแล้วนี่
สำเร็จแล้ว ซุมเขาเจ้าโละแหม
ครับ
บัดนี้ก็เขาก็มามัดเอาแปดกาดเฮ็ดเถียงนา อันนี้กะว่าเฮ็ดหมดนี่ เป็นหมู่คณะจัก 10 20 คนหมดเด้ รับได้
ขึ้นขี่ได้ว่าติ
ขึ้นอยู่ได้นะ
ผูกมันลอย
บาดนี้ยังแบบยามหน้าฮ้อน เดือน 4 เดือน 5 เขาสิได้มานอนเว็นอยู่พี้
มันเย็นดี
มันเย็นดี นอนใกล้น้ำ
มุงหญ้าเด้อ อย่าไปมุงสังกะสีเด้อ
มุงหญ้า บ่ได้มุงสังกะสี มุงหญ้า แล้วเอาครัวมาไว้พี้เด้ ขนข้าวคั่ว หัวหอม แก๊กเกียว ขี้ลา คือยามอยากกินข้าวย่างแต่โตลงมาเลย กับพายของเขา บาดนี้เขาสิเฮ็ดกระสังไว้ กระสังไว้แต่เวลาเขาเจ้าหาปลามาได้แหม
ครับ
ซื้อเขาเจ้าถิ่มลงเลย
ปล่อยลงเลย
ซื้อถิ่มลงเลย ปลาหยังสารพัดปลาเลย มันเถาะ ยามพี่น้องมา คือเอาอยู่ในหั่นมากิน ปลาซีนี่เด้ บ่ได้เอาปลาตลาด
เขาบ่ต้องไปซื้อปลาตลาดมาบัดนี้
โอ้ย บ่ซื้อ เพราะว่ามันมีแต่เขาเจ้าหากินหมดเนาะ แต่ว่าข่อยก็สิเริ่มแล้ว คันมาอยู่บ้านอีหลีนี่ข่อยสิซื้อเครื่องมือแล้ว เพราะว่าอาชีพเก่าข่อยก็คือหาปลา
หาปลาอยู่แล้ว
ส่งลูกเรียนตั้งแต่กี้ก็หาปลา
โอ้ อ.สมหวังมาฮอดแล้วพี่น้องบัดนี้
ทำท่าว่าสิมางุ้มซื้อได้ แต่ว่าลงน้ำจังได๋
<laughs>
เมาน้ำซะเขา
แต่ว่าผมได้แนวมักเจ้าของแล้ว ยายหวัง
อิหยัง
นี่
โอ้ ผักกุ่ม
ผักกุ่ม
มาเท่านั้น เออ แซ่บ
เออ
ต้มแซ่บตัว
เดี๋ยวสิม้วนลงนี่จักหน่อยนี่บัดนี้
โอ้ย อยู่ใกล้น้ำบ่ได้แท้ อยู่ติดแต่ฝั่งซีตัวนี้
โอ้ ก็ฝั่งซีครับ ยังว่าเนาะ
อันนี้เขาเจ้าเลี้ยงกระสังปลาสิ
นี่กระสังผัก บ่แม่นกระสังปลา กระสังของข่อยล่ะ กระสังผัก เป็นผักย่องแปแหม
โอ้ ผักกระย่องแป
แม่น บัดนี้มันดับ มัน
ไปลงไปจังใดบัดนี้
นี่ลงไปที่
นี่ล่ะก็ลงไปงุ้มน้ำพื้นนี่น่ะ คานไปน้ำนี่ล่ะนี่
ขึ้นไปนี่ ขึ้นไปนี่ล่ะ น้ำนี่
น้ำลึกบ่ล่ะ
โอ้ บ่ได้เลยก็จะลงไป แต่เอาบ่พอ บ่บ่เลิกก็
จ้า ก็ถ่าเจ้า
ลงไปวัดเอาตัว
ถ้าให้พ่อใหญ่หวังมันผู้ลงก่อนมานะ
บ่แม่นสัญญางขวมก็ได้นั่น บ่ซื้อนั่น
อยู่บ้านบ่น้อยมันย่างขวมได้พุ่นแหล้ว นำทางท่าน้ำมัน
แต่ว่าน้ำซีเขาก็เห็นท่านี่แหละ ท่ากว้าง
กุมกันคืองามเด้อ นั่นต้นไหนคืองามกว่ากุมกัน
เออ
กุม ขั้นชม
เก็บไว้อยู่ต้นนี้ดอก
เดี๋ยวว่าพาพี่น้องลงมาเบิ่งหมู่แม่ใหญ่ติ่ง หมู่พ่อใหญ่หวัง อาจารย์ดูกมาเบิด
หมู่พ่อใหญ่หวังกัน
นี่บอกหอยนี่เจ้า เขาเจ้าสิลักเอา เขาเจ้าบ่มา
หาไม้หมิ่นก่อน ต้องใส่ไม้หมิ่น
โอเค อ๋อ เออ เจ้าสิมาเอาง่ายบ่นี่ แรงคือเก่าบ่ติ กว่าเก่าบ่ติ
เปลี่ยนอาชีพใหม่ จารย์หวัง ตันละ 24,000 เอาแม่ ให้มันได้เป็นตาได้พอตันบ่มื้อนี้เฮา
โอ้ย ไปเย็นแท้เนาะพี่
เกี่ยว
ได้แล้วเด้อ
เกี่ยว คือมีเกี่ยวลงมา
เกี่ยวมาแต่กะตาเด็กน้อยเอามานั่ง กะตาคือว่าเอาเหรอลูก
โอ้ ได้และติ เอาลูก เอาตันละ 24,000 เลี้ยงเอาให้มันได้มื้อนี้เฮา จักหน่อยเขาเจ้าก็สิมาละ
โอ้ย เอารถลูก เอาหอยอันนี้ก็ได้นี่
เอาบ่ไม่ใช่แนวนี้
ฮะ เอาไปยังบุกบ่เอาดอก
เฮ้ย
โอ้ย ของเปียกของเปียกคนเนาะ
เอาไปใส่กะตานี่
เอาอันชมพู่ เขาเจ้าก็มุ่งแปลก
ถืกคิงเคอร์ฟิวแล้วมื้อนี้
เย็นขึ้นมานี่นะ
หมานหอยเรา บ่บอกเล่าเนาะ
อีหยัง
พี่น้องมายามซื่อๆ
อ่ะ เอา
บ่ว่าเขาเจ้าอยากไปเก็บนำเจ้าบ่ว่า
ดีใจหลายได้มาเล่นน้ำ
อย่าลุกดู ลุกดูมันบ่ได้
เอา พ่อใหญ่หวังนำทีมแล้ว พากันมาเล่นน้ำ เป็นตาอยู่ค่ำย้อนบ่ ส่วนข่อยสิไปหาย่างเก็บผักกุ่มดอก เอามาตามกันต่อไปว่าพี่น้องว่าเส้นทีมงานพ่อใหญ่หวัง แม่ใหญ่ติ่ง แม่ใหญ่ดูกกับลูกกับหลานสิได้ส่ำใด เป็นตาได้พอ 24,000 บ่มื้อนี้
อันลูบไปใส่ก็มีแต่ฮอยแม่เนาะ
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวมาตามกันเบิ่งว่าตอนจบสิเป็นจังใด คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สบายดีพี่น้อง